เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกที่จะเข้ามาเป็นอนาคตในระยะยาวให้กับทีมต่อไป มาทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังได้รายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางหลุยส์กีเยอร์เม่ดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการลูกหนังบราซิล ในเวลานี้เขาเป็นหนึ่งในแข้งที่โดดเด่นมากที่สุดของทีมพาลเมรัสหลังจากเพิ่งก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว แต่ในตอนนี้ได้โอกาสลงสนามไปแล้วรวมทั้งสิ้น สามสิบสอง นัดจากการแข่งขันทุกรายการ ทั้งๆที่เจ้าตัวก็เพิ่งจะอายุได้เพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ดีลนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นก็คือการที่สื่อในประเทศบราซิลซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวนักเตะเองนำเขาไปเปรียบเทียบเลยว่านี่คือนิวคริองเอ็มปาเป้แห่งวงการลูกหนังแดนกาแฟหลังจากเขามีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อและมีสไตล์การเล่นที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันอีกด้วย ทว่าสำหรับในรายของทางกีเยอร์เม่นั้นเขาถือเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เลยทีเดียวเมื่อสามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นทางฝั่งขวาเพื่อเอาไว้ทดแทนทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในระยะยาวได้ รวมไปถึงการที่เขายังสามารถขยับมายืนเป็นศูนย์หน้าตรงกลางและการถอยลงมายืนทำเกมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอยู่ด้านหลังกองหน้าตัวเป้าได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่มีความสารพัดประโยชน์อย่างยิ่งซึ่งสามารถปรับแท็กติกได้ตามสถานการณ์ ตามการประเมินจากทาง Transfer Market ก็ได้ระบุว่าค่าตัวในปัจจุบันของเขาอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ สิบเจ็ด ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งหากเราไม่ชิงลงมือคว้าตัวเขาตั้งแต่เนิ่นๆมูลค่าของเขาก็อาจจะมีการพุ่งทะยานขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญในอนาคตอันไกลต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรุมเร้าทีมของเราไม่เลิกเสียทีและหนึ่งในนั้นก็คือทางออริซอนเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราที่มาได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงทำให้ทางคริวินคิลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองต้องลงทำหน้าที่แทน แม้กระนั้นล่าสุดทางเวอร์กิลฟานไดปะกหลังกัปตันทีมของเราก็มาแสดงความเชื่อมั่นในตัวของทางคิลเลเฮอร์เลยว่าไม่ได้มีฝีไม้ลายมือที่ด้อยไปกว่ามือเก่ารุ่นพี่ของเขาเลยและถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราเหมือนกัน ผมพูดมาเสมอเลยนะว่าคีวินคิเลเฮอร์เป็นผู้รักษาประตูระดับโลกฟานไดค์กล่าว มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะกับการจะเป็นผู้รักษาประตูมือสองของทีมแต่สำหรับเขาแล้วผมมองว่ามันไม่มีอะไรให้ต้องเสียดายหรืออับอายกับการทำหน้าที่ของเขาเพราะต่อให้เขาไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในโลกแต่เขาก็ยังคงเป็นคนหนึ่งที่เก่งที่สุดอยู่ดี ในตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำก็คือการก้าวขึ้นมาและแสดงให้ทุกคนได้เห็นถึงความมั่นใจในตัวของเขาเองส่วนคนอื่นๆที่เหลือทั้งหมดก็ต้องคอยช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวของเขาด้วยเหมือนกัน เพราะเราเองก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถทำหน้าที่ตรงนั้นได้แต่แน่นอนว่าทุกคนย่อมต้องการความรักจากภายนอกและมันก็คงจะไม่มีสถานการณ์ไหนที่ดีไปกว่าตอนนี้อีกแล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเขาและทำให้เขาสามารถต่อยอดผลงานของตัวเองเอาไปใช้ในการแข่งขันนัดต่อต่อไปได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามารับหน้าที่ต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์ในการแข่งขันฤดูกาลหน้ากันบ้าง หลังมันมีกุนซือมากฝีมือหลายคนที่ถูกโยนชื่อขึ้นมาพัวพันกับทีมของเราและหนึ่งในนั้นก็คือทางอังเก้ปอสเตโคกรูนายใหญ่จอมแท็กติกของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ เมื่อเจ้าตัวไม่เคยปกปิดเลยว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของทางหงแดงมาโดยตลอดทำให้มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะถูกบรรดาสื่อทั้งหลายหยิบชื่อของเขามาจับเชื่อมโยงเข้ากับทีมของเรา แม้กระนั้นล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าเราสามารถกาชื่อของทางปอสเทโคกรูออกจากวงโคจรการเข้ามาคุมทัพในทีมแอนฟิลด์ได้ก่อนเพื่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทสัมภาษณ์ที่เจ้าตัวเองออกมาพูดเมื่อไม่นานมานี้เช่นเดียวกันกับข้อตกลงที่เขาได้ทำเอาไว้กับต้นสังกัดปัจจุบัน อังเก้ปอสเตโคกรูเป็นคนโยนข่าวลือที่อ้างว่าเขาต้องการย้ายออกจากท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อย้ายไปคุมทีมลิเวอร์พูลลงทิ้งถังไปในงานแถลงข่าวล่าสุดของเขานะโลมาโนกล่าว ดังนั้นสำหรับตัวของผมเองแล้วผมก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรจะต้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกกับเรื่องราวของเขาที่เชื่อมโยงมาถึงทางสโมสรลิเวอร์พูลจนกระทั่งมาถึงตอนนี้นะ สิ่งที่มันมีความชัดเจนเลยก็คือเขามีความสุขอย่างมากกับการทำทีมท็อตแนมฮอสเปอร์และจากข้อมูลเท่าที่ผมทราบมามันไม่ได้มีการติดต่อใดๆจากสโมสรอื่นใดทั้งนั้นอีกด้วย นอกจากนี้ตัวของเขาเองยังมีการติดต่อไปหาบรรดานักเตะเป้าหมายเพื่อชักชวนให้ย้ายมาเล่นกับพวกเขาแล้วอีกด้วยเมื่อสถานการณ์มันเป็นเช่นนั้นทุกอย่างจึงชี้เป้าไปที่ว่าเขาจะอยู่กับทางสเปอร์ต่อไป มาฟังบทสัมภาษณ์ของทางฟาบริซิโอ โรมาโนกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาชี้แจงอีกหนึ่งประเด็นของตัวเขาโดยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเราที่มักจะเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราเมื่อซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม แปดสิบห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามผลงานของเขาก็ดีขึ้นมาอย่างชัดเจนในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้และหากเรามาดูค่าเฉลี่ยการมีส่วนร่วมในการทำประตูของเขาไม่ว่าจะเป็นการทำประตูเองหรือการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมต่อนาทีที่ลงสนามในฤดูกาลนี้เขาก็ทำสถิติแซงหน้าทางเออร์ลิง บราวฮาแลนด์ยอดดาวยิงของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้วด้วยซ้ำนั่นทำให้โรมาโนออกมายืนยันเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลเองมีความสุขอย่างยิ่งกับผลงานของเขาและก็ไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวนักเตะออกไปจากสโมสรแต่อย่างใด ดาร์วิน นูนเยสยิงประตูได้อีกแล้วให้กับลิเวอร์พูลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นลูกยิงที่สวยงามมากๆในชัยชนะเหนือทางเบรนท์ฟอร์ดเขาเริ่มแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองหลังจากเริ่มต้นด้วยความยากลำบากกับทีมโลมาโนกล่าว โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อมั่นว่าดาร์วินสมควรที่จะได้รับเครดิตมากกว่านี้นะเพราะเขาถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทั้งจากแฟนบอลและบรรดากูรูทั้งหลายแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นกระบวนการปกติ เขายังคงหนุ่มแน่นและมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่เมืองใหม่และสโมสรใหม่ สำหรับมนุษย์ทั่วไปมันย่อมที่จะต้องใช้เวลานูนเยสเป็นศูนย์หน้าที่เก่งมากแต่เขายังมีศักยภาพที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปอีกได้ลิเวอร์พูลเองก็มีความสุขกับฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงที่ผ่านมา หากเขาเดินหน้าทำผลงานได้แบบนี้ต่อไปผมก็มั่นใจเลยว่าเขาจะกลายมาเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญสำหรับการลุ้นตำแหน่งแชมป์ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งหลังจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลของเราและทางปืนใหญ่อาร์เซนอลต่างก็คว้าชัยชนะได้อย่างสวยหรูขณะที่ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดท่าเสียทีถูกทางสิงโตเงื่อมครามเชลซีบุกมาแบ่งแต้มได้คาบ้านของตัวเอง นั่นทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางโดยทิ้งห่างทางอาร์เซนอลอยู่สองแต้มและนำหน้าซิตี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่คะแนนแล้วแม้ทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลายังคงเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัด อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการประมวลผลของทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่อ้างอิงโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ทั้งหมดของทีมลุ้นแชมป์ทั้งสามทีมดังกล่าวข้างต้นมาประกอบกับปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ได้ผลออกมาว่าลิเวอร์พูลของเราจะเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองเป็นการส่งท้ายการคุมทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ ขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะจบเป็นรองแชมป์แบบเฉียดฉิวตามหลังทีมของเราเพียงแค่คะแนนเดียวก่อนจะเป็นทางอาร์เซนอลที่โดนทิ้งห่างออกไปรวมสี่แต้มด้วยกันอยู่ในอันดับที่สามตามลำดับ ทว่าม้ามืดในปีนี้จะเป็นทางแอสตันวิลล่าที่เข้าป้ายมาเป็นอันดับที่สี่จากการประมวลผลของทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตามมาด้วยทางท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ในอันดับที่ห้าและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจบเพียงแค่อันดับที่หกเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ